สวัสดีครับ ผมประกาศิต ทิตารามครับ หรือชื่อในวงการการลงทุนจะใช้ชื่อว่า Wave Rider ครับ ในส่วนของปัญหาของนักลงทุนส่วนใหญ่ที่เราพบ นักลงทุนส่วนใหญ่จะใช้ Fundamental ในการเลือกหุ้น ใช้ Technical ในการจัดจังหวะในการเทรดหุ้น มีคนที่เข้ามาเรียนรู้ด้าน Technical มากมาย แต่ก็จะมีปัญหาว่าใช้ Technical ไปแล้วเนี่ย เทรดแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ เครื่องมือทางเทคนิคอาจจะบอกจังหวะได้ บอกเทคนิคในการเข้าซื้อถือหรือ stop loss ได้ แต่มันยังไม่มีเทคนิคไหนที่จะสามารถบอกในภาพรวม ให้เห็นภาพรวมของการเคลื่อนที่ของราคาตั้งแต่ต้นจนจบได้ มันมีเพียงทฤษฎี Elliott Wave ซึ่งสามารถให้สิ่งเหล่านั้นกับเราได้ ดังนั้นหลายคนอยากเรียนรู้ในเรื่องของ Elliott Wave แต่ก็มีปัญหาว่ามันยาก มันมีรายละเอียดเยอะ มันไม่มีคนที่จะสามารถรู้และเข้าใจ Elliott Wave อย่างถ่องแท้ ที่จะสามารถถ่ายทอด แล้วก็ให้คุณเรียนรู้ได้อย่างละเอียด ดังนั้นวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของ Elliott Wave กัน ในคอร์ส Elliott Wave Rider ซึ่งในคอร์สนี้จะประกอบด้วย สาม คอร์สย่อยนะครับ คอร์สแรกที่เราจะได้เรียนรู้กันนั่นคือ Wave Fundamental ซึ่งในคอร์สของเรื่อง Wave Fundamental นี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือว่าเราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ Basic พื้นฐานของทฤษฎีคลื่น ทฤษฎี Elliott Wave มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนรู้ และจะลงรายละเอียดในเรื่องของ Wave Structure ในเรื่องของโครงสร้างของคลื่น ในเรื่องของสัดส่วน Fibonacci ที่เกี่ยวข้องกัน และรวมไปถึงเราจะเจาะลึกนะครับในส่วนของ Impulsive Wave หรือว่า Motive Wave ซึ่งเป็น Wave ที่มีการเคลื่อนที่ตามเทรนด์ จะมีรูปแบบยังไงบ้าง จะมีลักษณะมีข้อสังเกต และรวมไปถึงในการใช้ indicator ต่างๆ มาช่วยในการจับจังหวะของคลื่นได้อย่างแม่นยำมากขึ้น คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ อยู่บน SkillLane ซึ่งคุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ มือถือ แท็บเล็ต สามารถเรียนรู้จบครบในที่เดียวได้เลยครับ